ส่องค่าตัวไม่ธรรมดาใบเตย สุธีวัน ประเดิมงานแรก หลังถูกปล่อยตัวชั่วคราว ค่าตัวไม่ธรรมดา ส่องค่าตัวไม่ธรรมดาใบเตย สุธีวัน ประเดิมงาน วันลอยกระทงที่เกาะลอย ศรีราชาเป็นครั้งแรก หลังถูกปล่อยตัวชั่วคราว หลังจากเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังใบเตย สุธีวัน ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีเงื่อนไขสำคัญคือการวางเงินหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้า ล้าน ติดกำไล อี เอ็ม ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ และต้องมารายงานตัวทุก สามสิบ วัน ก่อนที่ต่อมา เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าใบเตย สุธีวันกลับมารับงานร้องเพลงครั้งแรกแล้ว หลังจากออกจากเรือนจำ โดยทางด้านเพจคนลูกทุ่งเผยว่าใบเตย สุธีวันรับงานแรกแล้วหลังถูกปล่อยตัวชั่วคราว พร้อมระบุว่า เปิดคิวรับใบเตย สุธีวัน รับงานลอยกระทงงานแรก หลังได้รับการประกันตัวชั่วคราว เมื่อวานนี้ ใบเตย สุธีวันใช้เวลากับครอบครัวเต็มที่ และเตรียมกลับมารับงานทันที ประเดิมงานแรกงานลอยกระทง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เกาะลอย ศรีราชา ก่อนหน้านี้มีหลายคนสงสัยว่าค่าตัวของใบเตย สุธีวันออกงานหนึ่งครั้ง เธอจะได้รับเงินค่าจ้างเป็นเงินเท่าไหร่ ซึ่งเคยมีการเปิดเผยไว้เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าใบเตยออกงานจะได้รับค่าจ้าง สามแสน บาทต่อออกงานร้องเพลงหนึ่งครั้ง